สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูก็จะมาเฉลยนะครับใบงานบทที่1นะครับ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว นะครับเรามาดูใบงานกันเลยนะครับ ใบงานบทที่1นะครับใบงานแรกนะครับ รูปภาพแรกก็จะเป็น อัตราเร็วของการขับรถนะครับ โดยใช้ความเร็วจำกัด80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หมายความว่าไงครับป้ายนี้ นักเรียนเติมไปพร้อมกันเลยนะครับหมายความว่าผู้ขับขี่นะครับ ผู้ขับขี่ จะต้อง ขับด้วยอัตราเร็ว ไม่เกิน 80 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง นะครับแสดงว่ารถเนี่ย ห้ามขับเกิน80 กิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมง ถ้าเกินผิดกฎหมายนะครับ ด้วยความหมายเหตุนี้นะครับจึงเป็นที่มาของสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ข้อที่1นะครับ ให้นักเรียนเขียนสัญลักษณ์แทนความสัมพันธ์ของการไม่เท่ากัน ต่อไปนี้ สัญลักษณ์แรกนะครับ น้อยกว่าหันไปทางไหนครับ ต้องหันไปทางซ้ายนะครับ มากกว่า หันไปทางขวานะครับ ไม่เท่ากับก็เครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับ2ขีดแล้วก็มีเครื่องหมายขวาง1เส้นนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับก็ไปทางซ้ายแล้วก็ขีดล่างนะครับ สัญลักษณ์ข้างล่างหมายความว่าเท่ากับนะครับ ต่อมามากกว่าหรือเท่ากับก็มาทางขวานะครับ มีเส้นเท่ากับก็คือเส้นข้างล่างนะครับ โอเคไหมครับข้อที่1ผ่านนะครับ ต่อมาข้อที่2นะครับให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ แต่ละข้อความต่อไปนี้ ข้อแรก จากการแพร่ระบาดโควิด -19 ควรจัดให้นักเรียนในห้องไม่เกิน25คน นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่าไม่เกิน สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์อะไรครับ ไม่เกินแสดงว่าเป็น25ได้ไหมครับ ได้แสดงว่า คือสัญลักษณ์น้อยกว่าหรือเท่ากับ25แล้ว x จะแทนอะไรครับ x แทนจำนวนนักเรียนนะครับ จำนวนนักเรียนที่ไม่เกินนะครับx แทนจำนวนนักเรียน เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ x นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ25โอเคไหมครับ ต่อมาครับข้อที่2ส้ม หนักเกิน2กิโลกรัมนะครับ หนักเกิน2กิโลกรัมอะไรคือ x ครับ x คือจำนวนที่เราต้องการทราบนะครับคือส้ม นะครับ ส้มก็คือ x เกิน มากกว่า2ฉะนั้นเครื่องหมายมากกว่าครับ ก็จะได้ว่า x มากกว่า2ต่อมาครับ3จำนวนจำนวน1น้อยกว่า19อะไรคือ x ครับ ก็คือจำนวนจำนวน1นะครับคือสิ่งที่เราไม่รู้ นะครับก็คือ x เป็นไงครับ มากน้อยกว่านะครับ x ก็จะน้อยกว่า19ก็จะได้แบบนี้นะครับ ข้อที่4 2เท่าของผลต่างจำนวนจำนวน1กับ6ไม่น้อยกว่า30ถ้าเราเจอ x ก็คืออะไรครับจำนวนจำนวน1ครับ ขีดเส้นใต้ไปเลยครับใส่ x เราคือค่าที่ไม่ทราบ แล้วก็มาใส่จำนวนจำนวน1พอเรารู้ x แล้วเราต้องเขียนเป็นสัญลักษณ์ฉะนั้น ข้อนี้บอก2เท่าครั้งที่แล้วครูเคยบอกไปในวิดีโอแล้วว่าคำว่าเท่าก็คือเครื่องหมายคูณ นะครับแต่เครื่องหมายคูณนี้เป็นคูณอะไรครับคูณแบบวงเล็บ วงเล็บทำไมครับผลต่างครับ ผลต่างก็คือการลบกันของ2จำนวน x ลบกับอะไร x ลบกับ6นี่ไงครับ6 x ลบกับ6 2เท่าก็คือคูณกับวงเล็บ x ลบ6นะครับ แล้วเป็นไงครับ น้อยกว่า30ก็ใช้สัญลักษณ์น้อยนะครับเครื่องหมายน้อยกว่า30มาเขียนได้ว่า2วงเล็บ x ลบ6น้อยกว่า30ตามเครื่องหมายเลยนะครับ เราจะได้ประโยคแบบนี้ ต่อมาครับ ครึ่งหนึ่งของจำนวนจำนวนหนึ่งไม่เท่ากับ8อะไรคือ x ครับ คือจำนวนที่เราไม่ทราบก็คือจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับ ก็มาใส่ครับจำนวน จำนวนหนึ่งครับ เราก็ใส่ x ไปก่อนนะครับ ครึ่งหนึ่งของก็คือสัญลักษณ์คูณเช่นเดียวกัน แต่อันนี้ไม่มีวงเล็บเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นผลต่าง และก็ไม่ใช่เป็นผลบวกนะครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะใส่ติดกันได้เลย เศษ1ส่วน2นะครับครึ่งหนึ่ง x นะครับ ไม่เท่ากับ8ก็จะได้แบบนี้นะครับ อสมการที่มีตัวแปรเพียงตัวเดียวและตัวแปรนั้นมีเลขชี้กำลัง เป็น1เราจะเรียกว่า อะไรครับ เราก็จะเรียกตามนี้เลยนะครับ อสมการ เชิงเส้น ตัวแปรเดียว ตามบทเรียนเลยครับเพราะว่ามีตัวแปรเดียวนะครับแล้วก็เป็นดีกรี1ด้วย คือ x กำลัง1เราก็จะเรียกอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ โอเคครับผ่านไหมครับต่อไปเป็นหน้าที่2นะครับ นักเรียนมาดูหน้าที่2หน้าที่2นี้จำนวนที่แทนในอสมการนะครับแล้วทำให้อสมการเป็นจริง เราจะเรียกว่าอะไรครับ เราก็จะเรียกว่าถ้าเราแทนแล้วเป็นจริงเราก็จะบอกเป็นคำตอบ ของ อสมการ ถูกต้องนะครับก็จะเรียกว่าเป็นคำตอบของอสมการ ดูจากคราวนี้โจทย์เขาให้ โจทย์มา และให้เราหา เส้นของมันนะครับ ให้นักเรียนจับคู่กราฟแสดงคำตอบอสมการต่อไปนี้ โดยนำตัวอักษรนะครับนำตัวอักษร ของกราฟมาใส่ทางซ้ายนะครับเติมไม่ถูกต้อง ดูข้อแรกครับ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ3ควรจะเป็นคำตอบข้อไหนครับ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ3ดูง่ายๆครับถ้านักเรียนหาไม่เจอ ให้ดูจุดจุดมี1จุดจุดเดียวครับจุดที่เลขลบ3เจอยังครับ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ3กูเจอแล้วนะครับอยู่อันแรกเลย นั่นก็คืออะไรครับ มากกว่าหรือเท่ากับนะครับ ทบทวนครับจุดทึบ จุดทึบ ก็จะใช้มากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับ จุดโป่ง จุดโป่งก็จะใช้กับสัญลักษณ์น้อยกว่า มากกว่า และก็ไม่เท่ากับ ท่านี้จุดทึบนะครับสังเกตได้มากกว่าหรือเท่ากับ เราก็จะเจอมากกว่าหรือเท่ากับก็คือข้อ A นะครับข้อ1ตอบ A ข้อ2 m ไม่เท่ากับ0จุดอะไรครับจุดโป่ง จุดโป่งที่เลขอะไรครับเลข0เลขเดียว เจอยังครับเจอแล้วข้อ D นะครับ เมื่อนักเรียนใช้แล้วเนี่ยก็ตัดออก นะครับ ต่อมาครับลบ5x มากกว่าลบ5แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ1สังเกตมีกี่ตัวครับมี2ตัวเลขวงกลมก็จะมี2ตัวนะครับ อันนี้จุดอะไรครับน้อยกว่า จุดโป่งเติมลงไปเลยนะครับจะได้เข้าใจน้อยกว่าหรือเท่ากับจุดอะไรครับจุดทึบ มาก x มากกว่าลบ5แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ1อยู่ตรงไหนครับ จุดโป่งกับจุดทึบ ข้ออะไรครับเจอแล้วข้ออะไรครับข้อ B ครับ x มากกว่าเท่ากับมากกว่าลบ5แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ก็จะเป็นจุดโป่งกับจุดทึบแบบนี้นะครับ ต่อมา ข้อ4 d น้อยกว่าหรือเท่ากับ40จุดอะไรครับจุดทึบจุดทึบ ที่เลขอะไรครับ40 40เจอยังครับ เจอแล้ว ข้อ H ครับ ใส่คำตอบ H ไปครับ ต่อมาครับข้อ5 k มากกว่าลบ2โป่งไหมครับจุดโป่งไปทางขวาครับมากกว่าลบ2มากกว่าลบ2คือข้อไหนครับ จุดโป่ง ข้อ J นะครับเติมคำตอบข้อ J เลย ต่อมาครับเราก็ต้องวิเคราะห์ประโยคนะครับ จำนวนที่มีค่ามากกว่า2แต่ไม่เกิน4จำนวน1ก็คือ x ตีสัญลักษณ์ก่อนครับมากกว่า2มากกว่า2แต่ไม่เกิน4ก็น้อยกว่า4ไม่เกิน4แสดงว่าเป็น4ได้นะครับ ฉะนั้นมีจุด2จุดคือ จุดโป่งกับจุด ครับเมื่อเราได้สัญลักษณ์แล้วนะครับเราก็จะมาดูว่าจุด2จุดนี้อยู่ตรงบริเวณไหนครับจุดที่1อยู่บริเวณ2นะครับและจุดที่2ก็คืออยู่บริเวณเลข4นะครับ จุดแรกคือจุดโป่งจุดที่2คือจุดทึบนะครับ ก็ไปดูเลข2กับ4นะครับนักเรียนเลือกดูว่าตรงกับข้อไหนนะครับ กดว่า ตรงกับข้อ C นะครับก็คือ2และก็4นะครับจุดอยู่ค่าระหว่าง2ตัวเลขนี้ นักเรียนก็เอาข้อ C มาใส่นะครับ ต่อมาข้อที่7นะครับจำนวนจำนวนหนึ่งมีค่ามากอย่างมาก6อย่างมาก6แสดงว่าสิ้นสุดที่6ใช่ไหมครับไม่เกิน6แสดงว่าจำนวนหนึ่งก็คือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ6นะครับ เพราะว่าอย่างมากคือเลข6ก็มาดูครับน้อยกว่าเท่ากับจุดทึบ จุดอยู่ที่เลข6ข้อไหนครับ จุดอยู่ที่ข้อ F นะครับนี่ครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ6นะครับตอบข้อ F ครับ ข้อ8จำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้นลบ6แสดงว่าจำนวนอะไรก็ได้ทุกจำนวนแต่ไม่เท่ากับ6ยกเว้นก็คือไม่เท่ากับนะครับ จำนวนจริงทุกจำนวน x x ไม่เท่ากับลบ6คือข้อไหนครับ ไปทางซ้ายแล้วก็ไปทางขวา นะครับไปสองข้างไม่เท่ากับลบ6คำตอบก็คือข้อ อะไรครับ ข้อ i ครับ ไม่ใช่ข้อ i ขออภัยครับข้อ จำนวนจริงทุกจำนวนที่ไม่เท่ากับ ข้อ f นะครับ แก้ไขข้อ7นะครับข้อ7นี้ก็ต้องเป็น ข้อ7เป็นข้อ i นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ6เส้นเดียวนะครับมาทางซ้ายเส้นเดียว ฉะนั้นข้อ9และข้อ10นะครับ ฝากเป็นนะครับเป็นการบ้านนะครับให้นักเรียนทำเองนะครับ ว่าข้อไหนคือคำตอบ นะครับแล้ว เรามาดูวิดีโอต่อไปวันหน้านะครับวันนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ